สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับเมื่อนี้พ่อกับลุงปอตะเศร้าครับ มื้อนี้ลุงปอที่พาพี่น้องมาเบิ่งงัวครับงัวคอกไง เพิ่นมาเฮ็ดอยุทงนี่ครับ ของลูกหลาน เพิ่นมาเลี้ยงงัวเพิ่นมาอยู่ทงหลายโตหลายโตพี่น้อง มื้อนี้มีโอกาสดีตะเศร้าตื่นตะเศร้า เลยสิลุกขึ้นมาขอสัมภาษณ์เพิ่นมาทาย เอา งัวน้ำเพิ่นครับพี่น้องมื้อนี้ ครับพอกันทางช่อง YouTube ครับ ช่อง YouTube ก็คือ ทุ่งนา Channel ครับของลุงปอครับแล้วก็ ทางช่องแฟนเพจก็ อีซูบักล่า Channel ครับของลุงปอครับเอาละครับวันนี้ สิพาเขาไปเบิ่งงัวเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้พุ่นทั้งงัวทั้งควายหลายๆและคอกบักไงพี่น้อง ไปเขาเบิ่งน้ำกัน งัวควายหลายตัวครับ ของลูกหลานล่ะเพิ่นมาเลี้ยงอยู่นี่อยู่ทงครับพี่น้องพุ่นโอ้กอกกว้างเลย อันนี้เป็น ออกใส่ฟางครับ เบิ่งครับงัว <laughs> ตามเขามาเบิ่งพี่น้องเขามาเบิ่ง งัวอยู่นี่มีหอดสองคอก โอ้ย นั่นนี่เพิ่นมา อยู่ทงเด้อพี่น้องอยู่ทงอยู่ทา เพิ่นก็มา เลี้ยงอยู่พี่ละงัวเพิ่นแพร่หลาย ครับ โอ้เพิ่นมา เอาฝุ่นตัวนี้เนาะ เอาฝุ่นมาเอาฝุ่นสวัสดีครับ มาแต่ทางไหนเนาะเอาฝุ่นนี่
มาอันบ้านน้องสดครับ
โอ้นั่นตะเถิดเนี่ย มาเอาฝุ่นน้ำไอ้ ลูกชายนี่แหละเพิ่นเลี้ยงงัวอยู่นี่ครับเอาฝุ่นได้หลายอยู่ตลอดเนาะ เพิ่นหลาย หลายอยู่ สอบเราจังไหนหน่อยเนาะเฮ้ย ได้ปู
เป็นสายสอบหน่อย
โอ้ นั่นล่ะผู้เลี้ยงงัวนั่น นั่นเด้อเลี้ยงงัวคนกำลังจะเอาฝุ่นอยู่ลูกชายสวัสดีลูกชายสวัสดีครับเอา ปฏิมาเบิ่งน้ำนี่ละมาเล่นน้ำ
3 สอบร้อย
มาเยี่ยมมายามครับตอนนี้เพิ่นเอาฝุ่นอยู่ เพิ่นเอาฝุ่นขึ้นรถอยู่ เดี๋ยวทางคอยไปเบิ่งงัวอีกเทื่อนึงนะพี่น้อง ไปเขอไปเบิ่งงัวน้ำกัน เบิ่งงัวเบิ่งงัวไปเรื่อยๆกันเท่าเพิ่นเอาฝุ่นก่อน งัวเพิ่นหลายตัวพี่น้องพุ่น งัวหลายตัวงัวหลายตัวโอ้ แม่นี่ แม่นี่น้อยๆแม่นั่นตัวนี้มาแตะพุ่นตัวนี้ แม่น้อยๆนี่ กับโอ้หลายงัวหลายพี่น้องควายก็มีพุ่น หลายตัวอยู่ ทั้งงัวทั้งควาย เบิ่งไปก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวสิสัมภาษณ์เพิ่น ให้เพิ่นเอา ฝุ่นขึ้นรถก่อน เดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์ คุณ ควายอยู่ทางไหนคุณ ควายหลายตัวครับพี่น้องคุณ ไม่คอกเป็นไงเลย แพ้ขนาดครับพี่น้อง คอกกว้างตัวนี่ กว้างครับ ครับตอนแรกเพิ่นก็เลี้ยง เมื่อหลายตัวดอกเมื่อกี้ตัวที่แรกก็เลี้ยงแค่ 3-4 ตัวก็ กันนั่นพี่น้อง แต่เพิ่นเลี้ยงมาโดนหลายปีมันก็เลย โตในมีทั้งควายนะครับหนุนควายก็หลายตัว งัวก็หลายตัวพี่น้องเบิ่งคักๆแล้วกันเอ้าแล้วก็ไปสัมภาษณ์เพิ่น เพิ่นเด้อ ครับมันก็จะเข้าไปสัมภาษณ์เพิ่นจักหน้อยครับเบิ่ง ไว้จักหน้อยกันครับเนาะ ฝุ่นขึ้นเยอะเพิ่นเอาฝุ่นแล้วกันพี่น้อง สัมภาษณ์อีกเทื่อนึง เดี๋ยวครับพี่น้องเดี๋ยวพอกับเพิ่นเด้อ เดี๋ยวเราสัมภาษณ์เจ้าของงัวพี่น้องไอ้เพิ่นเอาฝุ่นขึ้นรถกัน <laughs> เบิ่งเพิ่นเอาฝุ่นขึ้นรถกัน ของงัวเพิ่นกำลังนั่นอยู่เพิ่นท่านว่าง เพิ่นขายฝุ่นเพิ่นได้เงินพร้อมพี่น้อง บ่มันขายแตะงัว ฝุ่นก็เป็นราคาคือกัน อ่ะ เอาไปใส่หยังเนาะครับครูบา ฝุ่นเอาไปใส่หยังเนี่ย
ไปอันปรับที่หน้าใหม่เอาไปใส่
โอ้ได้ใส่หน้าเตี่ย
ครับ
หน้า ครับดีละฝุ่น ใส่ฝุ่นก็ดี ฟื้นฟูดินเพิ่นว่า มันก็งามโดนบ่คือปุ๋ยเฮาเนาะ ใส่ฝุ่นงามโดนอยู่4 สอบร้อยครับกระสอบม้วนนี่มุด สีแดงขาวๆนี่4 สอบร้อยเพราะท่านเพิ่นว่า
ซื้อละ
<laughs> ครับ
เห็นว่าสองมุมหนึ่งก็ได้
ฝุ่นปุ๋ย
ไม่ต้องก้มไง
เลี้ยงงัวก็ได้ปุ๋ยคอกปุ๋ยฝุ่นล่ะครับ ไปเข้าไปเบิ่งงัวจังน้อยบัดนี้ เจ้าของเพิ่นครับ นอนอยู่ทงอยู่ทาล่ะ สิพาเขาไปเบิ่งงัวไปเบิ่ง มาคือหลายถึงว่าเพิ่น เขาเลี้ยงสิแพ้คือเพิ่นบ่ <laughs> อันนี้จักโตแล้วนายทั้งหมดนี่
เฉพาะว่าที่40กว่าครับ
แต่ว่างัว40กว่าตัวเตะ โอ้
5 ตัว
ควาย15งัวนี่ตัวผู้จักตัวแม่จักตัว
ปูหลายอยู่เด้ครับปีนี้
โอ้
ปูก็ดีทั้งน้อยทั้งใหญ่ก็ดี10 กว่า
ตั้งว่าผู้ว่าเถอะ ว่าแม่ก็20กว่ามันบ่ เอาเดี๋ยวเขาได้กอกกันจังหน่อย กอกอยู่ แล้วมันไอ้เฮาเลี้ยงมาจากตะโดดบัดได้เอา
เลี้ยงมาจากปี62ครับ
62ติ
ครับผม
เริ่มต้นเลยแม่นบ่
เริ่มต้นเลี้ยงครับ
ปี62
ต้นเลี้ยงแบ่งลูกคนที่แรกอ่ะ
โอ้
นี่ก็ เดี๋ยวนี้มีแต่ของเจ้าของเลยละ
ที่แรกว่ามาจากไส
ที่แรกกับพี่น้องบ้านเฮาล่ะคือให้เลี้ยง
โอ้หังพี่น้องซื้อมาฝากเลี้ยงให้
ครับเลี้ยงแบ่งลูกก็เพิ่นว่ามีทุน
โอ้ก็เลยแบ่ง เอาลูกมันแม่นบ่เฮาเลี้ยงเอาลูก
ครับผม
แล้วได้แม่มันเด้บัดนี้หมู่เฮาเลี้ยงแตะก่อน
หมู่นั่นขึ้นเพิ่นไปแล้ว
โอ้เอาคืนเจ้าของไปแล้ว
ครับผมอันนี้เหลืออยู่แต่ส่วนเจ้าของ
อันนี้เป็นทางเจ้าของเบิดแล้ว
ครับผม
โอ้หลายคักบาดนี่แพ้คักแล้วเอา สนุกเอาแล้วเนาะ
มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ทั้งนี่ละงัว
งัวน้อยงัวใหญ่ก็มีเป็นเลี้ยงงัวแบบนี้ก็ดี เป็นงัวไทยเฮางัวน้อยมันก็ ขายง่ายดี เลี้ยงง่ายดี
เป็นเมืองเฮานี่ละ
เฮาเลี้ยงไปโอ้ยมันสิมาบ่ล่ะ นัดไปนะ
ไป
ไปทางพี่ไปทางพุ่นไป ไปจังไดบัดซุมื้อนี่ปล่อยลงทง
ไล่ทงนี่แหละครับ
โอ้
น้ำเลี้ยง
ไปทางพุ่นลงทงกว้างๆพุ่นเนาะ
ครับผม
ครับเบิ่งงัวเพิ่นเบิ่งได้พุ่นโอ้ยมาหลายคักแท้ เห็นได้เฮาสิได้หลายปานนี้ เบิ่ง ปีนี้ได้ขายจักตัวไป
มีขาย10 ตัวแล้วครับ
10 ตัวเลยบ่ ตัวซ้ำใดนายตัวซ้ำใดตัวขายไปง่วน
ปีกว่าๆนี่แหละครับหมูตัว
ปีกว่า
ตัวผู้ออกกับตัวแม่หมูเขาว่าขอไปเห็ดพันธุ์แน่
มันเป็นราคาจังไดล่ะขายไป
ราคาก็บ่ดีหรอกครับปีนี้ราคาตกขายตาม
ถึงตัวละหมื่นบ่ได้บ่
ตัวละหมื่นตัวละหมื่นกว่าๆนี่แหละครับ
โอ้
แล้วแต่
ส่วนมากขายงัวผู้ดิส่วนมาก
ครับผม
โอ้ขายงัวผู้ส่วนมากกว่า
ตัวผู้ตัวมากกว่าเพราะว่าเขาเก็บตัวแม่ไว้
ตัวแม่ต้องเป็นพันธุ์ไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
ห่วยห่วยห่วยงัว
ก็นี่นะครับอยู่
มันนั่น
มันเป็นเชิงน้ำ
โอ้มันบุญกันกวนกันเนาะมันติดเทิงเนาะ
ครับ ติดสัตว์
มีตัวที่ขายบ่บัดนี้ปีนี้ช่วงนี้มีบ่
นี่ท่านมีครับมันตัวน้อยอยู่
โอ้ ช่วงนี้มันมีหมูขายไปแล้วบ่ทันโดนปานใดติ
ครับผม
นี่แหละครับเพิ่นเลี้ยงงัวก็ได้เลี้ยงแบบธรรมชาติเพิ่นบ่ได้ ใส่อิหยังมากมายได้ลงทุนอิหยังเนี่ยบ่ได้
ก็
ต้นทุนมัน
ถามว่าลงทุนก็ลงทุนเบิดนะครับ แต่ว่ามัน
บ่ค่อยหลายบ่ค่อยมากมาย
ครับ เลี้ยงแบบง่ายๆลงทุนก็ตัด
ครับ
เติมน้ำมันตัดหญ้าตัดหยัง
เออแค่เครื่องตัดหญ้าน้ำมันตัดหญ้าเนาะ
ลงแรง
น้ำมันมอเตอร์ไซค์แน่
ลงแรงจะส่วนหลาย
ครับแต่จังไหนมันก็คุ้มอยู่ดอกเพราะว่างัวเขามันหลายพี่น้อง หลายตัว มาทางพี่ตรงไหนนะเขาพูดได้บ่ มันเป็นกล้อง ซองนั่นไหม ไปยืนทั้งองค์ โอ้ แม่นี่มาตาหึงนี่ไอ้แม่นี่ มาโดนไปเอาไปโดน
โดนแล้วครับผม
แม่นี่แม่เก่ากันติ
แม่เก่าครับ
แม่เก่าแม่นี่ตะโดนแล้ว ได้จักลูกแล้วนี่แม่นี่มีจักลูกแล้ว
3-4 ลูกเนี่ยครับ
3-4 ลูกลูกน้อยมันมีอยู่บ่เดี๋ยวนี้ อยู่เดี๋ยวนี้
งั้นครับมันนี่แล้วมันเศร้าล้มแล้ว
โอ้ โอ้มันใหญ่เติบแล้ว
ไงมันทับมาอีกแล้ว
โอ้น้อยๆนี่จักโตเนี่ยทั้งหมดนี่หมูน้อยๆนี่ทำ
น้อยพี่นี่ออก แล้ว10 โตครับ
ออกไปดิ10 ตัว
10 โต 11 โตกับหมูอยู่บ้าน2 เม
ปุ่น11บ่หมูลามอยู่หันเตะ
ครับ
11 12 ตัวครับปีหนึ่งเพิ่นได้อย่างน้อย
ปีนี้ก็ถ้าบ่มันขาดไปตัวหนึ่งมันแข่งไปตัวหนึ่งกัน
โอ้ แท่งเตะ
ครับผม
เดี๋ยวนี้มีท้องอยู่จักตัวมันอยู่จักตัวเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ล้อขอดเดี๋ยวนี้4 ตัวครับ4 เม
สี่ตัว
หาแม่ครับญี่ปุ่นละ
หาแม่ สี่ครบไปประมาณเดือนไหนสิคลอด
ครับปลายเดือนนี่นะครับ ประมาณช่วงปลาย
ปลายเดือนนี่
เดือนนี่
ครบคลอดไปทั้งสี่แม่เตะ
ครับผม
ครับ แม่ขาวๆนั่นม่านตอนนั้นเนาะท้องตอนนั้นย่างเข้าไปนั่นเองเป้งเป้งแม่นบ่คุณแม่ขาวใหญ่ไหม
ออกแล้วครับนั่นได้2 อาทิตย์
คือท้องคือไงเป็นหยัง
มันนั่นงัวเป็นงัวพุงไงงัว
โอ้ ปีละ10 ลูก10 กว่าลูกพี่น้อง
นี่ก็จะได้
งัวเพิ่นน่ะ
17 18 ตัวนะครับแต่ออกทั้งหมด
เด้ในปีหนึ่งนี่เนาะ โอ้กับพ่อเลี้ยงอยู่พี่น้องเลี้ยงอยู่ทงนั่นนี่งัวของงัวเพิ่นอยู่พี่ บริเวณอยู่ทงเลย มันเป็นโนนโคกเก่านี่ตะเกา เป็นโคกเป็นโนนตะเกาเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดคอกงัวอย่างนี้พี่น้องคน กว้างขวางดี น้ำเลี้ยงเพิ่นก็ไล่ลงทงไปเลย สบายปานหยัง ครับเลี้ยงแบบ บ้านๆเฮาทงๆเฮาพี่น้องใครสนใจกะ เป็นเยี่ยมอย่างนะพี่น้องเด้อนี่ ลูกปูนี่ ให้ปูเพิ่นเลี้ยงมากะ ที่5 ปีแล้วเนาะประมาณที่5 ปีเริ่มแรกกับเพิ่นก็บ่มีหลายตัวเด้ เพิ่นก็เริ่มตัวหนึ่งสองตัวกันละ
ครับผม
ครับเอาง้อเพิ่นมาเลี้ยงที่แรกกะเพิ่นก็ให้ลูกมา ก็ได้แพร่ ตืม ครับเพิ่น ควายนี่ มาตลอดไปควายนี่
ว่านี่เอา มาเลี้ยงปีที่2เนี่ยครับนี่
2 ปีติ
ครับผม
เดี๋ยวนี้มีจักตัวควายทั้งหมดนี่
ทั้งหมดยังไงมี15 ตัวครับ
ทั้งน้อยทั้งใหญ่มี15 ตัวโอ้ ออกจากตัวปีนี่
มีออกที่5 ตัวครับ
4-5 ตัว มีว่าควายผู้จักตัวควายแม่จักตัว
ควายฝูงนี่ครับพอคุ้มฝูงนี่ครับ
ผู้พอตัวนี้ตัวใหญ่กว่าเขาติตัว พอพันธุ์มันตอนนี้
ครับผม
คุ้มฝูง แม่ที่ได้ลูกนี่มีจักแม่
แม่ที่ให้ลูกนี่มีหาแม่ครับผม
เดี๋ยวเนี่ย
ครับผม
โอ้ มีลูกสองลูกนั่นจักตัวไปแล้วลูกที่สองที่สามมีไป
มีครับ
ควายนี่
มีถึงแม่เก่าแม่ใหม่
ครับ เลี้ยงควายเบิ่งกับแพ้พี่น้องเบิ่งเอารถพุ่น เอามาเบิ่งทางงัวพี่บัดมา นี่เดี๋ยวตัวนี้เอาตัวนี้ตัววาที่มาคุ้มฝูงมันตัวผู้ตัวนี้บ่
ครับผม
ตัวดำนี่ดำดำขาวๆนี่ หัวแม่นี่เป็นหยังคือจัง <laughs> ย่านเห็นกล้อง
เห็นกล้อง
ครับ งวดอ่ะ ออกกันจะเลยงัวนี่หลายครับนี่ตัวคุ้มฝูงนี่ตัวผู้นี่ครับเป็นพอพันธุ์อยู่เสมอแหละครับพี่น้องได้ทับได้ เซิงอยู่ในฝูงมันนี่
ครับของเจ้าของ
ครับทับของเจ้าของบ่ได้ไปเสียค่าใช้จ่ายบ่ได้เสียค่าแอลค่าหยัง เพิ่นก็ทับของเพิ่นเอง ครับ ครับก็เบิ่งงัวก็ เบิ่งดีนะครับ พี่น้อง <laughs> เบิ่งเอาเด้อ เลี้ยงเฮ็ดจังไดก็สิแพร่คือเพิ่นเฮา เพิ่นเลี้ยงแพะแท้ๆได้หลายตัวแล้ว ได้ขายปีละ10ตัว10กว่าตัวพี่น้องเบิ่งเอา ปีหนึ่งขาย10ก็เลี้ยง ไปเรื่อยๆเพิ่นก็ออกมาเรื่อยๆ ออกมาปีละ10ตัว10กว่าตัวกันพี่น้องทั้งผู้ทั้งแม่ ครับ ขอบคุณหลายๆเด้อได้เด้อ
ครับผม
ก็ถามกันสัมภาษณ์กันมาเบิ่งว่าเพิ่นนี่ละ เอาเป็นว่า ก็เฮาก็สิ ให้เบิ่งแค่นี้ก็น่าเป็นความรู้นิดๆน้อยๆเพิ่นก็เลี้ยงแบบนี้แหละครับเลี้ยงงัวก็ได้ เลี้ยงแบบบ้านๆเฮา ปล่อยไปเลี้ยงน้ำทงน้ำทา เพิ่นก็บ่ได้ยากยุ่งยากอิหยังดอก เพราะว่า มันทงกว้างอยู่แถวนี้มันเป็นบ้านทงพี่น้อง ทงใหญ่ ปล่อยไปเลี้ยงมันก็สบาย เอาละ ก็ที่พอจบคลิปนี้ไปใช่เนาะพี่น้องก็ขอบคุณหลายแล้วลูกเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวจะมาพ้อกันคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้เขาก็ จบแค่นี้แล้วที่พาไปเบิ่ง คอกไม้อีกคือคลิปหน้าครับพี่น้องก็ติดตามในคลิปหน้าเด้อ คอกไม้อีกมันมีหลายครับคอกงัวนี่ไปเบิ่งคอกอื่นๆอีกครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ